เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลง อยู่ดีๆน้ำตาก็ไหลมาเองได้ เมาทุก ครับ คุณเหมียว มีอะไรหรือเปล่าครับ
ตอนนี้มันก็ดึกแล้วนะคะ กรุณาเบาเสียงด้วย
แต่ผมแค่ฮัมเพลงเองนะครับ คุณได้ยินด้วยเหรอครับ
เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลง เพลงที่คุณร้องมันเสียงดังน่ารำคาญมากค่ะ
เยอะ
ขยะเปียกขยะรีไซเคิลขยะอันตรายขยะทั่วไป โอเค
มีอะไรหรือเปล่าครับ
แยกขยะด้วยค่ะ
ครับ
คุณไม่ได้แยกขยะ กรุณาแยกขยะด้วยค่ะ
แต่ผมว่าผมแยกขยะเรียบร้อยนะครับ
ยังค่ะ อันนี้อะไร
ขยะรีไซเคิลครับ
แต่อันนี้คือขยะอันตราย การที่คุณทิ้งลงไปแบบเนี้ยทำให้สารพิษปนเปื้อน นี่ก็เหมือนกัน คุณไม่เทน้ำออก มดมันก็ขึ้น และนี่ คุณไม่รู้หรอว่าฝากระป๋องเนี่ยสามารถบริจาคทำขาเทียมได้ คุณนี่โตมายังไง ทำไมถึงไม่รู้จักมารยาทของสังคมเลย
ผมต้องขอโทษจริงๆครับ
ครับ เอ้า คุณเหมียวมีอะไรให้ผมช่วยเหรอครับ
ช่วยขยับรถของคุณจอดให้ตรงช่องด้วยค่ะ คุณจอดรถทับเส้นทำให้รถคันอื่นจอดไม่ได้
โอเค คุณเชิญจอดรถคุณได้เลยครับ
ฉันไม่มีรถ
เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลง อยู่ดีๆน้ำตาก็ไหลมาเองได้ เมาทุก ครับ คุณเหมียว มีอะไรหรือเปล่าครับ
ตอนนี้มันก็ดึกแล้วนะคะ กรุณาเบาเสียงด้วย
แต่ผมแค่ฮัมเพลงเองนะครับ คุณได้ยินด้วยเหรอครับ
เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลง เพลงที่คุณร้องมันเสียงดังน่ารำคาญมากค่ะ
เยอะ